ตัวเลขของผู้ติดเชื้อ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่ไม่สอดคล้องกับ การพร้อมทางด้านสาธารณสุข ที่จะต้องรองรับผู้ติดเชื้อเหล่านี้ค่ะ หลายๆโรงพยาบาลตอนนี้เตียงเต็มแล้วนะคะ หรือแม้แต่ Hospital ที่เข้าร่วมโครงการ ที่จะกักตัวผู้ที่ติดเชื้อก็เต็มแล้วเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นกับการบริหาร ที่ผ่านมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่มีการพัฒนา เกิดอะไรขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขที่ไม่ได้จัดการรองรับ ในการแพร่ระบาดครั้งนี้ ให้ได้อย่างทันท่วงที อันนี้คือสิ่งที่เรามีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นค่ะ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้รับการร้องทุกข์ร้องเรียนจากประชาชนก็คือ ลูกหลานบุตรหลานของเขาจะอยู่กันยังไง ตอนนี้เยาวชนอายุต่ำกว่า 12 ปี ยังขาดแคลนวัคซีนอยู่นะคะ วัคซีนที่ท่านควรจะนำมาให้กับเด็ก ท่านเอาไปไว้ที่ไหน วัคซีนหายไปอย่างไร้ร่องรอย วัคซีนถูกใช้ ในกลุ่มที่มีความจำเป็นน้อย กว่ากลุ่มที่ควรจะได้รับ เราไม่ปฏิเสธนะคะว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบบูสต์เข็ม 3 ให้กับประชาชนที่ได้รับครบ 2 เข็มแล้ว แต่ท่านอย่าลืมสิคะ เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 12 ที่มีความเสี่ยงไม่แพ้ไปกว่าประชาชนทั่วไป ก็รอที่จะรับเข็ม 1 อยู่เช่นเดียวกัน หลายๆพื้นที่ได้สะท้อนปัญหาเข้ามาค่ะ ว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนที่ไหนได้คะ หนูอยากฉีดวัคซีน หนูอยากมีชีวิตการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติ แต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เพราะวัคซีนยังขาดแคลนในกลุ่มที่มีความจำเป็น เข็ม 1 ยังไม่ได้อีกเป็นล้านคนนะคะ ท่านลืมนำเสนอข้อมูลนี้กับประชาชนหรือเปล่า ท่านลืมให้ความสำคัญกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้หรือไม่ เราเตือนหลายครั้ง ท่านไม่เคยรับฟัง จนวันนี้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดในเด็กแล้ว ดิฉันขอกระตุ้นเตือนไปถึงรัฐบาลนะคะ ถ้าท่านไม่มีความสามารถเพียงพอ ถ้าท่านไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ท่านต้องถอนตัวลาออกจากการเป็นผู้บริหารไปค่ะ และให้คนที่มีความสามารถเข้ามาดำเนินการแทน เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเปิดสภาแล้ว เราจะมีการยื่นยติ ตามมาตรา 152 การอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติ ให้กับรัฐบาลค่ะ เพื่อที่เผื่อท่าน จะมีความสำนึก มาเปิดใจ มาเปิดหูรับฟังแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง หยุดเถอะค่ะ หยุดการเล่นเกมภายในพรรคการเมืองของท่านเอง หยุดการแก้ปัญหาภายในพรรคการเมืองของท่านโดยที่ไม่นำ ปัญหาของประชาชนมาแก้ไขปัญหาเสียที ประชาชนรอการแก้ปัญหาจากรัฐบาลอยู่แต่เหมือนรัฐบาลไม่ว่างเลยค่ะรัฐบาลมัวแต่ ดูการเลือกตั้งที่ซ่อมอยู่ขณะนี้ว่าจะชนะเข้ามามีอำนาจอย่างไรได้บ้าง ฉะนั้นแล้วค่ะประชาชนจะพึ่งใครคะ ได้โปรดเถอะนะคะการทำครั้งนี้เพื่อเห็นแก่ประเทศชาตินะคะในขณะที่ท่านมีโอกาสทำงานในขณะที่ท่านได้แย่งนะคะ ตำแหน่งที่ควรจะเป็นของผู้อื่นไปแล้วท่านก็จงทำให้มันให้ดีค่ะท่านก็คงจง แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ อย่างที่ท่านเคยประกาศนโยบายไว้แล้วบอกว่าตั้งใจว่าที่จะทำ เรารอวันนั้นอยู่ เราขอให้ประชาชนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเท่าเทียมครอบคลุมทุกพื้นที่ อย่าปล่อยให้กลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งต้องรอการช่วยเหลืออย่างไร้ความหวัง ดิฉันขอฝากไปถึงรัฐบาลในส่วนของวัคซีนที่จะต้องเร่งจัดหาให้ทันกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเยาวชนในพื้นที่ต่างๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันจะนำเสนอแล้วก็ที่เรียกร้องอยู่ตลอดก็คือการเพิ่มสถานรักษาพยาบาลให้เพียงพอในส่วนของผู้ที่ไม่มีความพร้อมนะคะในส่วนของบ้านที่อยู่ในชุมชนแออัดที่จะต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่รัฐจัดหาไว้ให้ที่ไม่สามารถที่จะทำ Home Isolation เองได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเชื้อโอมิครอนตัวใหม่นี้จะไม่รุนแรงแต่ก็มีการแพร่ได้เร็วถ้าหากว่าท่านปล่อยให้คนที่เขาจะต้องอยู่กันหลายๆคนในบ้านหลังเดียวกันดูแลตัวเอง แน่นอนค่ะตัวเลขการแพร่ระบาดจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน นะคะอันนี้ก็อยากที่จะฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่เป็นปัญหาข้อที่2นะคะในเรื่องที่2ที่ทางพรรคเพื่อไทยขอแถลงในวันนี้นะคะจากการลงพื้นที่จากการที่เราได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนนั่นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำแต่ข้าวของกับราคาแพง ราคาชีวิตของประชาชนมีเพียงน้อยนิด แต่ราคาข้าวของแพงไปหมดทั่วทั้งแผ่นดิน อันนี้ก็เป็นความเศร้าใจ ที่รัฐบาลนั้นไม่สามารถที่จะ ดูแล ชดเชย เยียวยา แก้ปัญหาใดๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เลย วันนี้ทางนางสาวชยาภาสินธุไพรจะได้มากล่าวถึง สภาพ ปัญหาปัจจุบัน ทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาอยู่ ที่ดิฉันเองนั้นได้ลงพื้นที่ เดินตามตลาดสอบถามพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ได้รับเสียงร้องเรียนมาทั้งส่วนของประชาชนที่เป็นลูกค้า แล้วก็ผู้ประกอบการ ให้รัฐบาลได้ยินเสียงเหล่านี้ด้วย จึงได้มาฝากพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะส่งต่อไป ดิฉันขอเรียนเชิญนางสาวชยาภาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณท่านโฆษกนะคะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนที่เคารพรัก แล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมรับฟังผ่านไลฟ์สด Facebook พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันนางสาวชยาภาสินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ นอกจากที่จะมีประเด็นข้อกังวลในเรื่องของการระบาดของโรคโควิด -19 แล้วนะคะ พรรคเพื่อไทยมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในประเด็นเรื่องของสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างค่ะ ซึ่งต้องเรียนนะคะว่าในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องเรียกว่าเป็นยุคของแพงแต่ค่าแรงถูก คนไทยเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตค่ะ ทั้งโควิดปากท้อง แล้วก็ของแพง สัญญาณอันตรายเกี่ยวกับปากท้องของคนไทยได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ในทุกมิติ ตั้งแต่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาปรับสูงขึ้น พี่น้องประชาชนต้องแบกรับค่าใช้จ่าย ที่สวนทางกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น รายรับน้อยแต่ค่าครองชีพสูง ทั้งวิกฤตการระบาดโควิด -19 นะคะ วิกฤตเศรษฐกิจที่รุมเร้า ราคาสินค้าหลายรายการมีราคาแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งผักแพง น้ำมันแพง ค่าไฟฟ้าแพง ค่าก๊าซหุงต้ม มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นในเดือนหน้านี้นะคะ ค่าทางด่วนก็แพง ราคาหมูก็แพง ล่าสุดค่ะ วันนี้มีการปรับราคาไข่ขึ้น ให้มีราคาแพงขึ้นเริ่มวันนี้เป็นวันแรก เรียกว่าเป็นวิกฤตของแพงทั้งแผ่นดินค่ะ คนไทยต้องทนอยู่กับภาวะของแพง ค่าแรงถูก ค่าแรงขั้นต่ำที่พรรคพลังประชารัฐให้คำมั่นสัญญาในตอนหาเสียงเมื่อ 2562 ว่าจะปรับค่าแรงขึ้นอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 425 บาท แต่จวบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่าแรงยังไม่ขึ้นนะคะ แต่มาขึ้นค่าครองชีพแทน นอกจากที่จะไร้วี่แววที่ทำตามสัญญาแล้ว การแก้ไขของผู้รับผิดชอบในของรัฐบาลเอง สุดแสนจะสิ้นหวังค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ปัญหาราคาหมูแพงในประวัติการ รัฐบาลปกปิดความจริงมาตลอดกว่า 2-3 ปี และบอกให้ประชาชนหันไปรับประทานเนื้อไก่แทนหรืออาหารทะเลเพื่อเพิ่มโปรตีน ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะคะ ซ้ำยังทำให้เนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ ปรับราคาขึ้นตามมาด้วย ขณะที่ราคาไข่ไก่คละไซส์ค่ะ วันนี้จากฟองละ 2.8 บาท ปรับราคาขึ้นนะคะเป็น 3 บาท ซึ่งทุกวันนี้นะคะ รัฐบาลยังเงียบไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ขณะนี้นะคะก็ได้เข้าใกล้สู่เทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญที่พี่น้องประชาชนจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็หาซื้ออาหารเพื่อที่จะไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งถ้าหากสินค้านะคะยังมีแนวโน้มที่จะมีราคาแพงอย่างต่อเนื่อง ต้องฝากไปยังรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ค่ะว่า ให้ดูแลควบคุมราคาสินค้าให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคาเอาเปรียบประชาชน ต้องดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชน เพราะว่าที่ผ่านมาประชาชนต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 วิกฤตโรคระบาดลัมปีสกิน วิกฤตอหิวาแอฟริกาในหมู และวิกฤตเศรษฐกิจที่รุมเร้าแสนสาหัส จนแทบไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ยังต้องมาเผชิญกับวิกฤตของแพงทั้งแผ่นดินอีก จึงไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์ยัง work from home stay home ได้ทุกวัน โดยที่นอนหลับสบายได้ทุกคืนได้ยังไง โรคระบาดนะคะ ไม่ได้สร้างความเสียหายเฉพาะชีวิตของประชาชนเท่านั้น ยังได้สร้างความยากจนระบาดไปทั่วทุกหย่อมหญ้าทั่วประเทศ ที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ได้พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยแล้วค่ะว่า เป็นการบริหารประเทศที่ล้มเหลวทุกด้านอย่างสิ้นเชิง จนเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต นอกจากประชาชนต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงแล้ว จนประชาชนเริ่มรู้สึกแล้วค่ะว่ารัฐบาลไม่ใช่ที่พึ่งและที่หวังอีกต่อไป แต่รัฐบาลคือภาระของประเทศเองค่ะ ซึ่งต่อไปก็จะให้ท่านโฆษกนะคะ สส ดร.ธีรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ ได้นำเสนอในประเด็นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองโฆษกนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยนะคะได้สะท้อนปัญหาของประชาชนเพราะว่าเมื่อเราเดินตลาดเราจะรู้เลยค่ะตอนนี้ราคาหมู ขึ้นสูงมาก พ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะเปิดร้านอย่างนี้ได้อีกกี่วันนั่นหมายถึงอาชีพของเขานะคะ ตัวพ่อค้าแม่ค้าก็สงสารลูกค้าค่ะที่ต้องซื้อของราคาแพง แต่ก็เป็นความจำเป็นนะคะของผู้ที่ต้องใช้วัตถุดิบเหล่านั้นในการประกอบอาหาร และรัฐบาลอยู่ตรงไหนคะรัฐบาลทำอะไรอยู่ เมื่อเช้ามี การแถลงข่าวจากรัฐบาลบอกว่า ไม่มีโรคระบาด ASF ในประเทศไทย ไม่มีการปกปิดข้อมูล นี่เป็นการตอกย้ำความล้มเหลวและผิดพลาดในการบริหารงานของรัฐบาลเป็น อย่างยิ่ง คุณปัดความรับผิดชอบต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ค่ะ คุณจะมาอ้างว่าคุณไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้นะคะนี่คือความรับผิดชอบของคุณเอง ถ้าไม่มีความสามารถพอออกไปเถอะค่ะ ให้ประเทศนี้ได้มีโอกาสมีความหวังให้ประชาชนได้เห็นอนาคตของเขาบ้าง เราเดือดเนื้อร้อนใจนะคะในความเดือดร้อนเหล่านี้ ในขณะที่รัฐบาล work from home ตลอดเวลา มันน่าเศร้าใจนะคะนั่นก็ต้องส่งเสียงให้ถึงรัฐบาลค่ะช่วยกันออกไปได้แล้วนะคะกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนนี้ประชาชนมีหนี้เยอะ มีแต่คนบอกปลดหนี้ปลดหนี้ ดิฉันขอนำเสนอเลยค่ะ ขอให้ปลดคนสร้างหนี้ก่อนเลยนะคะ ปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้แล้วค่ะเพราะคนนี้เป็นคนที่สร้างหนี้ให้กับประเทศไทย เป็นคนที่นำความเสียหายอย่างร้ายแรง มาสู่ประชาชน ขอให้เสียงนี้ไปถึงรัฐบาลนะคะ แล้วก็ขอให้ประชาชนได้รวมใจ เรายังมีความหวังค่ะ ที่จะเห็นการล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้ถูกขับไล่โดยประชาชนขอให้เรามีความหวังและเข้มแข็งไว้ พรรคเพื่อไทยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในส่วนสุดท้ายนะคะเรื่องที่3ที่ดิฉันเองในฐานะโฆษกพรรคเพื่อไทย จะต้องขอรณรงค์ประชาสัมพันธ์นำเสนอไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านให้ได้ช่วยอุดหนุนนะคะสนับสนุนการทำงานของพรรคเพื่อไทยให้ได้เป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนต่อไป ด้วยการอุดหนุนภาษีนะคะประจำปี โดยท่านสามารถกรอกแบบฟอร์มภงด90 หรือภงด91 โดยในช่องของรหัสพรรคการเมืองให้ใส่เลข 034 ท่านสามารถใส่เลข 034 เป็นรหัสของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่ท่านจะได้แบ่งภาษีที่ท่านจะได้จ่ายที่ท่านต้องจ่ายกับทาง ภาครัฐอยู่แล้วเนี่ยค่ะ500 บาทไม่เกินนะคะมาให้กับพรรคการเมืองมาให้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะได้ เป็นสถาบันที่ยั่งยืนและสามารถเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนต่อไปได้ พี่น้องประชาชนที่จ่ายภาษีแบ่งมานะคะแบ่งจากภาษีที่ท่านต้องจ่ายเดิมอยู่แล้วไม่เกิน500 บาทนั้นท่านไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ภาษีที่ท่านจะได้รับคืนนั้นลดน้อยลงด้วย แต่ว่าเป็นการจากที่ท่านจะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลอย่างเดียวนั้นก็แบ่งมาอุดหนุนให้กับพรรคเพื่อไทย ดิฉันก็ต้องขอรณรงค์นะคะในช่วงของการที่ ทั้งพี่น้องประชาชนที่ต้องมอบภาษีให้กับรัฐนั้นให้ได้กลับมาถึงมือของทุกๆท่านด้วยอย่าลืมใส่รหัส034ไม่เกิน500บาทนะคะให้กับพรรคเพื่อไทยท่านไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เราก็ขอ ขอบพระคุณนะคะทางประชาชนที่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยตลอดมาและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการทำหน้าที่ของเรานั้นจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับส่วนรวมกับพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไปค่ะ ในลำดับนี้มีท่านผู้สื่อข่าวอยากที่จะถามคำถามใดเพิ่มเติมไหมคะ
จะถามเรื่องความคืบหน้าของการเตรียมยื่นอภิปรายตามม.152 ค่ะว่าตอนนี้ได้ประชุมในพรรคร่วมฝ่ายค้านกันหรือยัง
มีการนัดประชุมนะคะ ในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะว่าเราจะมากำหนดประเด็นร่วมกันแต่อย่างที่ทราบกันดีว่าในสัปดาห์นี้นะคะเดิมทีจะมีการเปิดประชุมสภานั้นก็ได้มีการงดไปนะคะแต่ว่าในเรื่องของการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ยังดำเนินการอยู่แล้วก็อยู่ระหว่างการกำหนดประเด็นเพราะว่าปัญหาใหม่มีเพิ่มมาทุกๆวันเลยนะคะเราจำเป็นที่จะต้องจัดสรรแล้วก็นำประเด็นที่มีความสำคัญเร่งด่วนที่สุดเพื่อที่จะได้นำเสนอต่อสภาต่อไปค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะทางท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านและขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามชมผ่านการถ่ายทอดครั้งนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับจากที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับโดย ดร.ธีรรัตน์นะครับสำเร็จวานิชนะครับสส ลาดกระบังพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ มีการแถลง <coughs> นะครับถึง ปมที่รัฐบาลนั้น ไม่สามารถที่จะจัดสรรนะครับสถาน บริการที่ไว้รองรับสำหรับการแพร่ระบาดของ โควิด สายพันธุ์โอไมครอนนะครับผมซึ่งแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีประชาชนอีก นับล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้วัคซีนแม้แต่เข็มแรกนะครับโดยเฉพาะเป็นกลุ่มในเด็กอายุนะครับต่ำกว่า18ปี นะครับผมซึ่ง ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้รับวัคซีนตรงนี้ซึ่งทาง โฆษกก็ได้มีการทวงถามนะครับว่าวัคซีนที่จะให้กับเด็กนั้นอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการแพร่ระบาด นะครับในเด็กมากยิ่งขึ้น นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของ สินค้าที่มีราคาที่แพงนะครับราคาสูงขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่นะครับหรือว่าเนื้อหมูเองก็ตามนะครับผมก็เป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยความคืบหน้านะครับที่ได้มีการพูดคุยนะครับกับ พรรคร่วมฝ่ายค้านเองนะครับที่จะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังจากที่เมื่อมีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ต้องติดตามว่า จะมีการหารือพูดคุยกันในรายละเอียดว่าจะมีการกำหนดวันในการอภิปรายไว้วางใจแบบไม่ลงมติ นะครับอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทำการของพรรคเพื่อไทยเองนะครับผมหากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับทางทีมข่าว PostToday นะครับจะนำท่านนะครับมาให้ พบกับความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ